และตอนนี้โลกกำลังจับตามองการตรวจสอบสาเหตุของโรคปอดอักเสบปริศนาอย่างใกล้ชิดนะครับ เนื่องจากโควิด -19 กลายเป็นบทเรียนให้หลาย ๆ ประเทศหันมาตื่นตัวกันมากขึ้น ให้คุณผู้ชมดูแผนที่นี้ครับ การติดเชื้อทางเดินหายใจเนี่ยมักจะพบในปักกิ่งและเหลียวหนิงทางตอนเหนือของจีนเป็นหลักนะครับ ขณะที่อาการของผู้ป่วยเด็กส่วนใหญ่ก็จะมีไข้สูง และมีอาการปอดอักเสบควบคู่กันไป แต่มักจะไม่มีอาการไอ รายงานของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคจีนพบผู้ป่วยติดเชื้อกว่า 3,500 คน เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเด็กในปักกิ่ง เฉพาะเมื่อช่วงต้นเดือนนี้ครับ และนี่เป็นบรรยากาศภายในแผนกกุมารเวชศาสตร์ของโรงพยาบาลในปักกิ่งที่เต็มไปด้วยผู้ปกครองที่พาลูกหลานมาเข้ารับการรักษากันอย่างล้นหลามนะครับ แผนกกุมารเวชศาสตร์ของโรงพยาบาลบางแห่งถึงขั้นต้องปิดให้บริการชั่วคราว หลังจากประสบปัญหาขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์จนรองรับผู้ป่วยไม่ไหว ที่มาที่ไปของประเด็นนี้มันเริ่มต้นมาจากเอกสารโครงการเฝ้าระวังโรคอุบัติใหม่โปรเมดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาได้รายงานการติดเชื้อทางเดินหายใจเป็นกลุ่มก้อนทางตอนเหนือของจีน สถานศึกษาหลายแห่งจำเป็นต้องยกเลิกการเรียนการสอนชั่วคราวนะครับ เนื่องจากรายงานระบุว่าครูจำนวนมากเริ่มมีอาการป่วยจากการติดเชื้อทางเดินหายใจเช่นกัน ทีนี้ความไม่ชัดเจนของชุดข้อมูลต่างๆ ก็ทำให้องค์การอนามัยโลกต้องขยับตัวออกมาร้องขอให้จีนเปิดเผยข้อมูลการติดเชื้อทางเดินหายใจในเด็กอย่างโปร่งใส โดยแถลงการได้แนะนำให้ประชาชนในจีนปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด เริ่มตั้งแต่การฉีดวัคซีน การรักษาระยะห่างและการสวมหน้ากากอนามัยด้วยครับ ย้อนกลับไปในการแถลงของคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีนเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนได้รายงานการพบผู้ป่วยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับให้เหตุผลว่ามันน่าจะเป็นเพราะการยกเลิกมาตรการควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 และการระบาดของเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียบางชนิดในช่วงฤดูหนาวที่เกิดเป็นปกติอยู่แล้ว ทีนี้สาเหตุของการพบผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนในเด็กทางตอนเหนือของจีนเนี่ยก็อาจจะมาจาก 3 สาเหตุนี้ครับอาจจะเป็นเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ เชื้อไวรัส RSV หรือเชื้อไมโคพลาสมาครับโดยเฉพาะเชื้อไมโคพลาสมานะครับจำนวนผู้ป่วยปอดอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้เริ่มลดลงอย่างมีนัยสำคัญจากการใช้มาตรการควบคุมโควิด -19 อย่างเข้มงวดตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ทีนี้พอยกเลิกมาตรการไปก็อาจจะทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นได้ โดยเชื้อไมโคพลาสมาสามารถแพร่กระจายทางอากาศจากคนสู่คนในสถานที่แออัดและแนวโน้มการติดเชื้อก็มักจะแตะจุดสูงสุดประมาณเดือนพฤศจิกายนด้วยครับ ผู้เชี่ยวชาญมีความเห็นในเรื่องนี้อย่างไรวันนี้ผมคุยกับดร.อนันต์จงแก้ววัฒนาผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาจากสวทช.นะครับ ดร.อนันต์มองว่าอาการปอดบวมหรือว่าปอดอักเสบจากการติดเชื้อไมโคพลาสมาเป็นไปได้มากที่สุดครับแต่ตามปกติเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้ไม่ก่อให้เกิดการติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆจึงต้องรอการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมจากหน่วยงานสาธารณสุขของจีนต่อไป บทเรียนจากโควิด -19 ได้กระตุ้นให้องค์การอนามัยโลกต้องขยับตัวทันทีนะครับไม่เช่นนั้นการตั้งรับที่ล่าช้าก็อาจจะทำให้โลกเผชิญกับวิกฤตซ้ำรอยในอนาคตได้คุณอวิสาคุณเจษฎามีข่าวเหมือนกันนะครับว่าทางกรมควบคุมโรคของไทยเองก็ส่งอีเมลไปถึงองค์การอนามัยโลกด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายก็ต้องรอการเปิดเผยข้อมูลจากจีนด้วยครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์ค่ะ
ขอบคุณครับ